อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คาบนี้นะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับคุณครูลีนาโต๊ะเส็นในรายวิชาอัลกุรอานและอัตตัฟซีรของชั้นอิสลามศึกษาตอนต้นปีที่ 5 นะคะในคาบนี้นะคะอินชาอัลลอฮ์จะเป็นคาบสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะเรียนกันในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะอินชาอัลลอฮ์นะคะในปีการศึกษาหน้านะคะคุณครูก็หวังว่าเราทุกคนนะคะจะได้กลับมาเรียนกันในรูปแบบของออนไซต์นะคะหรือว่ากลับมาเรียนในห้องเรียนตามปกตินะคะ ในคาบนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูอาก่อนเรียนพร้อมๆกันนะคะร็อบบิชรอลีซอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะลุนอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกอฮูกอลี สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะเรายังอยู่กันในเรื่องของการอ่านแล้วก็ท่องจำซูเราะห์นะคะ แล้วก็ซูเราะห์ที่เราจะอ่านแล้วก็ท่องจำในวันนี้ก็คือซูเราะห์อัลก็อดรนะคะ ซูเราะห์อัลก็อดรนะคะเราได้เรียนความหมายของมันไปแล้วนะคะในเทอมที่ผ่านมานะคะ ซูเราะห์นี้นะคะได้พูดถึงคืนที่ประเสริฐคืนหนึ่งนะคะเป็นคืนที่กุรอานนะคะถูกประทานลงมานะคะ ความประเสริฐของมันนะคะจะมีความประเสริฐมากกว่า 1,000 เดือนนะคะนักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะค่ำคืนอัลก็อดรนี้นะคะจะเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนนะคะ ดังนั้นในค่ำคืนของเดือนรอมฎอนนะคะเราต้องทำอิบาดะห์กันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการขอดุอาการอ่านกุรอานนะคะ การทำความดีในทุกรูปแบบนะคะอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะตอบแทนผลบุญให้แก่เราอย่างมากมายนะคะ ซูเราะห์นี้นะคะมีทั้งหมด 5 อายะห์นะคะแล้วก็ถูกประทานลงมาณนครมักกะห์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปวิดีโอการอ่านให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้นักเรียนอ่านตามไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็อ่านตามพร้อมๆกันเลยนะคะ
بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة القدر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
وما أدراك ما ليلة القدر.
وما أدراك ما ليلة القدر.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
سلام هي حتى مطلع الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนฟังแล้วก็อ่านตามทันไหมคะ นักเรียนคนไหนที่ฟังแล้วก็อ่านตามไม่ทันนะคะนักเรียนก็สามารถไปฟังย้อนหลังได้นะคะเป็นไงคะซูเราะห์นี้อ่านยากไหมคะ อ่านไม่ได้ยากนะคะเพราะว่าเป็นซูเราะห์สั้นๆนะคะมีแค่5อายะห์นะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนนะคะสามารถอ่านแล้วก็ท่องจำกันได้บ้างแล้วนะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังไม่สามารถอ่านแล้วก็ท่องจำได้นะคะก็ให้นักเรียนพยายามฟังแล้วก็อ่านตามซ้ำๆหลายๆรอบนะคะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวนักเรียนก็สามารถอ่านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูเราะห์นี้หรือว่าซูเราะห์ที่นักเรียนได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้นะคะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในปีการศึกษาหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์